ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปบัสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับช่อง Hamnoy Banna คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็สิพาไปใส่เบ็ดนำพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะประมาณสามโมงครึ่งเนาะ มื้อนี้สิพาไปใส่เบ็ดปลาเนาะเพราะว่า เห็นในแอร์เราไปใส่เนาะ ลุงมาพ้นไปใส่ ถึกดีพี่น้องว้าวเมื่อคืนนี่ มีแต่ปลาคอล้วนๆเฮาก็เลยสิมาใส่เนาะมื้อนี้ในเบ็ดเฮาถือมา แล้วก็ปองขี้กระเดียนนี่ ถือเบ็ดประมาณนะหกสิบหลัง ในสิผ้ามาใส่เนาะ ตอนนี้น้ำมันกะบกไปแล้วเนาะพี่น้องนี่เลย แต่เก่าแถวนี้เนาะท่วมเบิดเลยนี่ ท่วมหมดแถวเทิงพุ่นเนาะผู้ นี่ น้ำลงไปเลย เฮ้ลุงมาพ้นอีกแล้ว ทางน้ำมาใส่ก่อนเลย บ่อึดแต่คนใส่เนาะ ลุงมาพ้นก็มาใส่คือกัน โอ้อันเด็กโอ้ ใส่เบ็ดบ่ ใส่แถวใด ฮะ เบื้องนั้นไม่ได้ใส่บ่ คนที่ใส่เบื้องพี่สะ เบื้องนั้นมีคนใส่เนาะ พอแล้วใส่ว่านนี่เราได้ร้ายแล้วมาใส่อีก เขาก็เลยสีขามาใส่เบื้องพี่บัดนี้ ใส่คนละเบื้องกับเราเนาะ กำลังใส่บ่ โอ้เราใส่ไว้แต่เช้าพู ตอนกระเว้นเราใส่ตอนกระเว้นอะนะ ไม่ค่อยถือไปได้หรอกเนาะตอนแรกพูดแล้วมันถือ พูดฝากน้องเบื่อนะ โอ้น้ำลงมาเลยพี่น้อง แต่ก่อนนี่ท่วมไปได้แถวนี่ นี่ลงแล้ว โอ้เพิ่นใส่พะแยงอยู่เบื้องนั้นเนาะ เดี๋ยวก่อนสิไปใส่เบื้องพุ่น เห็นจะบ่อนกล่องนี่ โอ้เขียดต้นก็ลายอันนี้ผู้ ก็คือน้องมาจับเขียดหน่อยเขียดจะน่ายังนี่ฮะเราจับตามแคมน้ำหน่อยน้องจะสิลายพี่น้อง มือหนาได้สิพามาจับเนาะตอนกลางคืน ไปเขาย่างหัวอะไรเป็นโล่ไปได้เขียดหน่อย เขียดจะน่าหน่อยฮะ มาถ่ายคลิปใส่เบ็ดปลา เออ ใส่เบ็ดปลาแล้วก็เบ็ดอึ่งน้ำ ฮะ เออ ใส่มือก้อนถึงเลี้ยนหลังเลย ให้มองจะบ้านนี่กลางนี่ นี่ได้ไปยีน้องนี่ได้ โอ้มองเขาสะเดี๋ยวสิหลักยาม <laughs> เดี๋ยวสิหลักยาม วันนี้จะของโอ้ป้าขึ้นลายอะไร เออ หาถ่ายคลิปกัน ใส่เบ็ดไว้หาหกสิบลังนี่นะนี่ หาหกโมงพอได้มายาม ตอนนี้ก็มาหอดบอนไซไปเตรียมหอยเนาะพี่น้อง ปลาเขาพังพักหลายพี่น้องบ่เบะบ่แบะโอ้คือสิถือดีเนาะ นี่เบ็ดเฮา ขี้กระเดียน เขาเสียบเหยื่อไว้ก่อนสิบห้าลังเนาะเดี๋ยวสิพาไปปักไว้ก่อน สิปาไว้ปักไว้ก่อนสิบห้าลังแล้วก็คอยใส่ไปเนาะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งก่อน ปลาเขาลายขนาด ลงมาได้ด้วยไหม กลับขึ้น นี่ก็เป็นห้องเนาะ แต่ก่อนน้ำถ่วมไม่ได้แถวนี้ มีแต่หอยเกิบเขามีคนมาเอาจ้ะ เกิบไปพี่น้อง โอ้ จะใส่ย่ายไปไว้ก่อนเนาะ ก็ถ่ายให้มึง นี่ ผู้ปลาบุแบะบุแบะอยู่ มาไหนกันที่เนาะ มีหอยเกิบเกิบไฟเด็ก บ่มีมือกล้องกะ ยากหน่อยนึงนะพี่น้อง เวลาเขาถ่ายมันก็บ่อยากเห็นปานใด นี่หลังที่สอง อยู่ว่าพะแยงอยู่ว่าเขียวๆ มันมีไฟแยง เขากั้นป่าไว้ สามหลัง ใส่ไปสิเลยเนาะ เสียไปทีทีทีเลย นี่พี่น้อง เขาใส่แยงพี่น้องเมือง ขาไม่ใส่บนใหม่ สัตว์ใส่แคมปลายสิ เพราะปลามันอยู่ในป่าเนาะเราก็เลยใส่แถวป่า กลับคืนพี่น้อง ต้นเขาก็ใส่เบ็ดไปแล้วประมาณอ่าสามสิบลังนะพี่น้อง แล้วก็ย่างอยู่นี่ประมาณสามสิบลังเนาะสิเสียบไว้แบบนี้เนาะเหงื่อมัน ใส่เขาใส่มันแต่พูนพี่น้องเบื่อนะ บ่อนใส่ก็ยากหลายเพราะว่ามันหก เป็นป่าเนาะแบบนี้พอ ใส่ไปห่างๆห่างๆไป มันยากบ่มีหมองใส่เนาะ หกหลาย นี่ใส่สิเลย ยากบ่มีมือกองนี่ครับปานนั้น ใส่ประมาณสี่สิบลังก็พอเนาะเพราะว่า มันมีบอนใส่ ตามป่าตามดง ตั้งกล้องก่อน ไป ใส่ทีทีทีไปเลยเนาะ โอ้เบ็ดเฮา เดี๋ยวใส่แล้วสิพามายามเนาะ นี่ก็ประมาณนะสี่โมงสี่โมงปลายแหละ ใส่สิเลยเนาะน้ำแคมน้ำแคมมัน สิมันกันบ่เนาะ อ่ะถ่ายไปตอนยามซะเนาะ พี่น้อง สิจับกล่องไว้มันก็ยากหลายเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายไปตอนยาม ตอนเขาก็ใส่เบ็ดอ่า ได้เรียบร้อยแล้วเนาะเขาใส่ถิ่มไว้ประมาณสี่สิบลังนะพี่น้อง เบ็ดเหลืออยู่ประมาณอ่าสิบปลายลัง เพราะว่ามันใส่มันยากแล้วเลยใส่สี่สิบลังก่อนเนาะยันมาถือ นี่เบ็ดเขามาสุดอยู่นี่เนาะ โอ้เบ็ดแล้วก็นี่ ลังนึงอยู่ฮะ เนาะใส่ยาไปจิสินี่เบ็ดเนาะ เดี๋ยวสิย่างกลับคืนเนาะยานนั้นมันถือจากโตจากใดเนาะ แต่ว่าตอนยามมารีก็ประมาณนั้นนะ หกเจ็ดโมงพุ่นเนาะ เราแต่สิมายามเนาะ นี่เราสิย่างเลาะกลับคืนมาก่อนยานนั้นมันถือตัวหนึ่งสองตัวก็เอาเนาะ ถ้าค่ำๆมันจังสิมายามใหม่ เนี่ยมันถือสิทายให้เบิ่งอีกเนาะ คำว่าถือก็ถ่าตอนแรง ตอนมายามเนาะ แล้วสิย่างเลาะกลับก่อน ใส่ไปบนละน้อยบนละน้อยนะเพราะมันหกหลายมีแต่น้ำแถวนี้ เด็กเบ็ด ย่างเลาะกลับขึ้นเบิ่ง อย่าเรามีตัวถือตัวยัง เด็กใส่ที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 ไปจิสิเนาะ ไก่เติบบนละน้อยบนละน้อยเขาใส่ ตอนนี้เขาก็ ย่างกลับขึ้นมาแล้วก็กำลังได้สองตัวนะพี่น้องนี่ ปลาดุกแล้วกับปลาคอแต่ว่าได้ยินเสียงดิ้นเนาะ ตอนนี้เขาไม่ได้ถ่ายเนาะ ตอนได้ ได้ยินเสียงดิ้นทางหน้านี่ภาพ ถือว่าจัก เสียงดิ้นอยู่นี่ คันตีน ปลาดุก ดิ้นจนเมื่อย ได้ยินเสียงดิน ตัวที่สามพี่น้อง นี่ ปลาดุกหน้า เนาะพี่น้อง กำลังได้อ่าสามตัว ปลาดุกสองแล้วกับปลาคอตัวหนึ่ง ครับพี่น้อง เพราะว่า ถ่ายต้นคำก่อนเนาะ เดี๋ยวสิมายามใหม่ ยังก็ขึ้นในสามตัวก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ เพิ่นว่าต้นคำก็ถือว่ามันกินอยู่ซ้ำนี่ ครับพี่น้อง เดี๋ยวตัวแรงหาสิพามายามใหม่เนาะในที่ถ่ายเบิ่ง ครับพี่น้อง เดี๋ยวมายามสิถ่ายใหม่เนาะเพราะว่า มันบ่ทันถึงเนาะตอนนี้ เขากำลังย่างกลับเนาะตอนนี้พี่น้อง นี่ น้อง ผู้เนาะจุดเขาใส่กับจุดผู้เนาะแถวป่าผู้ ผู้หอดผู้ แต่ว่าใส่กับถ่ายแบบมันบ่อยากคักปานใดเนาะ เพราะมันหกหลายคันสิตั้งกล้องมันก็หกมันแบบเป็นป่ามันมืดเนาะ มันคือใส่ตามน้องตามเดินจังซี่เนาะคันใส่แบบนี้สิคักกว่ากันเนาะ สิถ่ายคักอยู่ใส่ตามนี่ นี่นี่แต่ว่า มันมีมองมีหยังเขาเนาะย่านเขามายามมองยามหยังแล้วก็ ย่านปลาบ่กินเบ็ดเขาก็เลยบ่ใส่แถวเดิน ไปใส่แถวป่าเอา มันจะบ่มีคนกวนพี่น้อง แต่ว่าถ่ายมันก็บ่อยากคักปานใดเนาะ ขอโทษขออภัยนะ เพราะมันเป็นป่ามันมืดมีแต่น้ำมีแต่หยังเนาะ นี่ก็เวลาประมาณอ่า ห้าโมงเช้านาทีเนาะ เจ็ดแปดโมงพุ่นแหล้วสิมายามเนาะ ทางเฮิงก่อน นี่ปลาเฮาสามตัวไปเรียน เนาะ ครับพี่น้อง ทางไหนก็เอาพื้นมานะ มาพี่น้องตอนนี้ก็เวลาประมาณอ่าเจ็ดโมงแล้วเนาะเดี๋ยวสิออกไปยามเบ็ดเนาะบัดนี้ เฮาสิยามประมาณอ่า ยามเที่ยวหนึ่งเนาะเพราะว่าเหยื่อเฮาก็เบิดแล้ว เดี๋ยวไปยามแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเนาะเฮาสิยามเที่ยวหนึ่งก็พอได้บ่ได้ก็ถ่ายรูปนำกันเนาะพี่น้อง ตอนใส่ก็ได้สามโตเนาะ นี่เหยื่อเฮายังน้อยเดียว บ่มีขี้กระเดือนพี่น้อง นี่คือนี่ไปนำเนาะ มีดมากระทุนไปนำบางเทื่อพ่อ พ่อเสือเฮาก็ ยิงเลยเนาะ ไปพอกันอยู่ป่าพี่น้อง เฮาอยากไปฮอดเบ็ดเฮาจังสิถ่ายให้เบิ่งเนาะถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนนั้นน่ะปลาถือเบ็ดก็ได้เนาะเพราะว่ามันมืดหลายย้านบ่เห็น เป็นมั่วๆเนาะถ่ายกลางคืนมันบ่แจ้ง ไปพ้อกันพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ยามไปประมาณสิบหลังแต่ว่าหลังนี่ถือตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ โอ้ รู้ปะจ๊ะ นี่ โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว เนี่ยเขาเบิดบ่นี่ นี่ มันมันมัน ตัวแรกแหกมาโน่ใหญ่เติบพี่น้อง จัดไป เหยื่อกระเบิด ถ่ายไปก็คือบ่เห็นตรงนั้นพี่น้อง มืดหลาย เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งแต่ตอนในป่าเนาะเพราะว่ามันมืดหลายถ่ายไปมันก็ยาวโพดเลย กำลังได้ตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็ยามเรียบร้อยเนาะพี่น้องแต่ว่าร้อนไปทุกหลังเราก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ มาถ่ายตอนอยู่เฮือนเนาะเนาะเพราะมันมืดหลายก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่ปลาคอตัวเดียวเขาหลอมันหลอนเบิดเนาะนี่ปลา กันใหญ่เติบอยู่ ตอนใช้ทบิดนี่ได้สามตัวนี่เลย มีสี่ตัวรวมเบิดคุย มื้อเช้าเลยเนาะเราจังสิไปกู้เบ็ด ใส่ทิมไว้ ร้อนเบิดทุกรางเลยเหี่ยเฮาก็เบิดแล้วเราก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง จบเนาะคลิปนี้เนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ได้สิพานะไปจับเขียดหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ กินข้าวพี่น้อง แกงหน่อไม้ เดี๋ยวเฮ็ดกินก่อนเนาะ บ๊ายบาย